ต่อไปเข้าช่วงสารคดี
ขา
The Ghost นะครับ
ใช่
<laughs> The Ghost Room
วันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับพิธีการบูชายัญกันใช่ไหมคะพี่บอย
ใช่ครับพอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับวิธีบูชายัญเนี่ยวันนี้มันตรงกับวันที่สี่มีนาคมสี่มีนาคมนี้นะครับมันตรงกับวันสถาปนากรุงศรีอยุธยา
กรุงศรีอยุธยาค่ะ
ใช่ครับถูกบันทึกในพงศาวดาร
อืม
นะว่าวันนี้เป็นวันที่สี่มีนาคมในปีสมัยนั้น
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงซะทีเดียวนี่พระราชพงศาวดารนะครับกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐและที่สำคัญคือปีนี้ปีขานก็ตรงกับปีขานเหมือนกัน
ตรงทั้งวันเวลาปีอะไรแบบนี้เลย
ใช่ตรงทั้งวันเวลาเป๊ะเลยงงมาก
อันนี้เป็นเรื่องที่พิเศษแล้วก็ที่สำคัญคือตรงโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนำเรื่องนี้เข้ามาคุยกันในวันนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่
การสถาปนาเนี่ยกับการบูชายัญมันเกี่ยวกันยังไงล่ะ
อืมเคยได้ยินคำว่าเสาหลักเมืองไหมการสถาปนากรุงศรีอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีการทำพิธีเสาหลักเมือง
อืมก็คือเหมือนกับต้องเอาคนลงไปฝังพร้อมกับเสาเลยตั้งแต่แรกเริ่ม
เริ่มต้นเลย อ่าใช
อื่ม
พิธีกรรมเนี้ยเป็นพิธีกรรมที่เขาเล่าต่อกันมาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะ
อืมก็คือเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่เขาเล่าต่อๆกันมา
ใช่
อืม
การตั้งเสาหลักเมืองเนี่ยมันมีพิธีกรรมค่อนข้างละเอียดเคยได้ยินคำว่าอินจันมั่นคงไหม
ค่ะจริงมันก็เป็นเรื่องราวที่เราเคยได้ยินกันมาเกี่ยวกับฝาแฝดที่ชื่ออินจันถูกป่ะเออ
ใช่ใช่แต่ทีเนี้ยในสมัยก่อนก่อนที่เขาจะสร้างเสาหลักเมืองเขาจะให้ทหารเนี่ยเข้าไปในเมืองแล้วก็เป่าประกาศคำว่าอินจันมั่นคงถ้าเกิดว่าสมมุติว่าใครขานรับเข้ามาเนี่ยเขาก็จะรับตัวมา
เดี๋ยวก่อนแล้วเขาขานกลางวันกลางคืน
ขานกลางวันเนี่ยแหละเขาจะคัดเลือกจากคนที่เขาตะโกนขึ้นมาว่าตัวเองเขาชื่ออินชื่อจันเพื่อมาทำพิธีฤกษ์ถามว่าทำยังไงเขาจะเกณฑ์คนคนที่อินจันมั่นคงมาเพื่อมาอยู่ตามหลักของเสาหลักเมืองเสาหลักเมืองเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่เสาด้วยกันอินจันมั่นคงเนี่ยจะอยู่ในแต่ละหลุมพอถึงฤกษ์งามยามดีเนี่ยเขาก็จะทำการแห่ไปแห่ประกาศนี่คือเสาอย่างที่เห็นคือเป็นเวสี่หลุมคือเราไม่รู้หรอกว่าตำแหน่งมันเป็นยังไงพอเขาประกาศว่าได้ฤกษ์แล้วทางทหารก็จะทำการตัดเชือกพอตัดเชือกเสร็จท่องซุงขนาดยักษ์
ค่ะ อืม เขาสูงเสาเออ
ก็จะหล่นมาแล้วทับศีรษะคนที่อยู่ในหลุมนั้นน่ะตายสนิท
การที่เลือกเนี่ยไม่ใช่ว่าอินมาสิบจันมาสิบเขาจะเอาทุกคน
อืม
เขาจะต้องเลือกจากคนที่มีคนนับหน้าถือตามีคนรู้จักเขาจะมีพิธีการเลือกของเขาอยู่
อืม มันจะมีเกณฑ์ในการเลือก
ใช่
อ่าและอีกอย่างคืออินจันมั่นคงเนี่ยก็จะเป็นวัยที่ต่างกันอาจจะมีเด็กอาจจะมีวัยรุ่นวัยกลางคนแล้วก็ถึงวัยแก่เลยวัยชราเลยอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญคือผู้ชายเนี่ยต้องไม่มีรอยสักผู้หญิงต้องไม่เจาะรูหูเจาะหัวแบบเนี้ยอันนี้ไม่ได้เลยแหละคงจะไม่ได้แล้วอ่าเขาจะคัดเลือกมาอย่างนี้นะ
ใช่ อืม คือเขามีความเชื่อว่าวิญญาณที่ตายตรงนี้ก็คือจะเป็นเทวาอารักษ์ที่จะมาปกป้องเมืองปกป้องกษัตริย์อะไรอย่างนี้ให้ไม่เกิดภัยพิบัติเออทั้งทางการเมืองหรือว่าภัยพิบัติธรรมชาติ
มันมีคำเรียกเนี่ยนะหลังจากคนที่เสียชีวิตอยู่ในหลุมเนี่ยเขาจะมีคำเรียกว่าผีราษฎรหรือผีราชซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความจริงหรือเป็นเรื่องเล่ากันแน่
อืม แล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าที่เขาจะมีการขานชื่อถ้ามานับในสมัยนี้นะคะก็คือเขาอาจจะเป็นการขานชื่อตอนกลางคืนก็ได้ว่ากันว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราได้ยินอะไรอย่าขานรับ
ใช่
มันก็เหมือนกันที่ในในเรื่องเล่าเรื่องลมเพลลมพัดที่เพิ่งเล่าไปเหมือนกัน
อืม
ซึ่งมันก็อาจจะเกี่ยวโยงกันได้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการขานชื่ออาจจะเป็นตอนกลางคืนมันก็เลยให้เราเป็นกุศโลบายว่าเวลาได้ยินใครเรียกชื่ออย่าขานรับ
ใช่ใช่มันน่ากลัวมากเลยแต่จริงๆแล้วมันมีเรื่องที่น่ากลัวมากกว่านั้นนะ
ค่ะ มีอีกเหรอ
เออมีมากมากกว่านั้นอีกในสมัยพระเจ้าปราสาททองคือมันเป็นบันทึกของคนที่ชื่อว่าวันวลิตจริงๆอ่ะมันเพี้ยนมาจากฟานฟลิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยคนไทยอ่ะพอพูดไปพูดไปภาษามันเปลี่ยนมันกลายเป็นวันวลิตซึ่งก่อนที่พระเจ้าปราสาททองเนี่ยจะสร้างประตูเมืองนะครับ
อืม อืม อืม
เขาก็จะสร้างประตูเมืองทั้งหมดสิบเจ็ดประตูด้วยกัน
ทั้งเมืองอะเหรอ
ทั้งเมืองเลยล้อมรอบเมืองไว้สิบเจ็ดประตูแต่ละประตูนั้นน่ะจะมีทั้งหมดสองเสาด้วยกันในหลุมแต่ละหลุมเนี่ยเขาจะคัดเกณฑ์คนมาอยู่ในหลุมนั้น
อืม
และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือเขาจะใช้ผู้หญิงท้องแก่แก่จัดๆเลยอ่ะเหมือนใกล้คลอดแล้วน่ะมาอยู่ในหลุมนั้นหลุมละสองคนต้องใช้คนผู้หญิงท้องแก่ทั้งหมดกี่คน
หกสิบแปด
หกสิบแปดคนเท่ากับว่าหกสิบแปดศพเนี่ยจะต้องอยู่ในนั้นแบบเหมือนตายทั้งกลมอ่ะแต่มันคือความเชื่อสมัยของพระเจ้าปราสาททองไงว่าถ้าเกิดว่ามีวิญญาณผู้หญิงท้องแก่อยู่ในหลุมนะจะทำให้แบบวิญญาณที่แบบดุร้ายแล้วก็สามารถแบบป้องกันหลุมหรือป้องกันภัยพิบัติจากอะไรก็ตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยโรคภัยไข้เจ็บเหมือนเข้ามาคุกคามเมืองเขาเชื่อกันอย่างนั้นไม่ใช่ว่าแค่พระเจ้าปราสาททองนะก็จะมีเจ้าขุนมูลนายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกณฑ์ทาสมาแล้วก็คล้ายๆกันแต่ทีเนี้ยเขาจะทำในบริเวณที่มีทรัพย์สมบัติที่เขาฝังเอาไว้เพราะเขามีความเชื่อว่าวิญญาณของทาสเหล่านี้
ธรรมชาติอย่างที่บอก อืม ค่ะ
จะทำการปกป้องรักษาทรัพย์สินของเจ้าขุนมูลนายพวกนี้ไว้
อืม แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นความเชื่อของคนในสมัยก่อนเขาเชื่อแบบนั้น
อืม
แล้วคนที่ได้ลงไปอยู่ในหลุมที่เป็นคนเฝ้าที่เขาคิดว่าเขาจะได้เป็นเทวาอารักษ์เนี่ยเขาก็ภูมิใจในสิ่งที่เขาได้เป็นด้วยนะ
คือบางทีเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีความสมัครใจด้วยนะ
อืม
เออไม่ได้หมายความว่าโดนบังคับอย่างเดียวเพราะเขามีความเชื่อว่าการที่เขาสมัครใจเนี่ยเหมือนเขาได้ทำหน้าที่รักษาบ้านเมืองของเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม ต้องบอกก่อนว่ามันมีอารยะแบบนี้ที่ญี่ปุ่นด้วยที่ญี่ปุ่นนะคะ
อืม
ในฟุกุอิประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ตอนสร้างปราสาทมารุโอกะเนี่ย เกิดปัญหาที่ว่าปราสาทอันเนี้ย ฐานของปราสาทอะสร้างขึ้นกี่ครั้ง ก็พังลงทุกที คือไม่สำเร็จอะจนมีคนไปเสนอบอกว่าอาจจะต้องมีการสังเวยมนุษย์นะ เพื่อให้เทพเจ้าของเขาอะพอใจ
อ่าอันนี้เคยได้ยินเหมือนเขาใช้เอ่อผู้หญิงแก่ตาบอดใช่ไหม
ใช่ใช้ผู้หญิงตาบอดอันนั้นสังเวย
เออ อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยพอผู้หญิงแก่ตาบอดคนนั้นถูกหินทับจนตาย ปรากฏว่าไอ้ฐานอันเนี้ยกลับสร้างขึ้นได้ตามปกติเลย ไม่พังลงมาเหมือนเดิม เขาก็เลยมีความเชื่อกันว่าอันเนี้ยแหละ คือการสังเวยมนุษย์จะมีผลที่ดีจริงๆ
อืม
แล้วเขาก็เรียกการเสาหลักมนุษย์อันเนี้ยว่าฮิโตบาชิระ
ฮิโตบาชิระ
อืมแล้วก็เสาหลักมนุษย์ของที่ญี่ปุ่น
มันมัน
เขามักจะฝังคนไว้ที่ใต้อาคารใหญ่ๆ หรือว่าใกล้ๆกับสถานที่มันเป็นสถานใหญ่ๆ อย่างเช่นเขื่อน
อืม
กำแพงเมือง สะพาน หรือปราสาทอะไรแบบนี้
อืม
ในระหว่างที่เขาสร้างเนี่ยเขาจะมีการสวดมนต์อ้อนวอนต่อพระเจ้าด้วย เพื่อให้พระเจ้าเนี่ยปกป้องจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ
อืม ในอารยธรรมจีนก็มีนะในสมัยราชวงศ์โจวคนที่บันทึกเนี่ยเป็นนักประวัติศาสตร์ที่ชื่อว่าซือหม่าเฉียน
ซือหม่าเชียน
ซือหม่าเฉียน เหมือนประมาณว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการบูชายัญมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันมีนักโบราณคดีเข้าไปขุดพบแล้วปรากฏว่าเจอหลุมศพประมาณเป็นร้อยเลยอะเป็นร้อยโลงเลยอะรอบๆหลุมศพของ
ค่ะ กษัตริย์สมัยก่อนฮ่องเต้อะไรอย่างนี้ความเชื่อก็คือการที่เขามีโลงศพเยอะแบบนี้เพื่อที่จะไปรับใช้ใช่ไหม
กษัตริย์สมัยก่อน ใช่ ใช่รับใช้กษัตริย์ในภพภูมิอีกภพภูมิหนึ่งอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็เหมือนกับทุกวันนี้นะคะ ในประเพณีของคนจีนเวลาเสียชีวิตในวิธีกงเต็กใช่ป่ะเขาจะมีการซื้อบ้าน
ใช่ใช่ อ่าแล้วก็เผา
เขาก็ต้องซื้อทาสโนเขาซื้อต้องมีคนใช้มีอะไรอย่างนี้
ใช่
ก็แสดงว่ามันเขาก็จะต้องไปรับใช้กันในภพภูมิหน้าไง
อืมอืม
เออ
ก็อาจจะมีแบบเผาเผากระดาษเงินกระดาษทองอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็เผาพวกเหมือนเป็นบ้านคนใช้
ที่สำคัญคือคนใช้
อ่าคนใช้
และสมัยนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ก็จะมีการเผา
อืม
ไอโฟน เอ่ย มีการเผาอะไรไปให้ด้วย
ฮ่าแล้วก็ปรากฏว่าเอ่อพิธีกรรมเนี้ยการบูชาเนี่ยได้ถูกยกเลิกไปในสมัยราชวงศ์ฉินซึ่งกษัตริย์ในสมัยก่อนอ่ะก็คือจินซีฮ่องเต้
จินซีฮ่องเต้ชื่อเนี้ยเราจะได้ได้ฟังกันบ่อย
ใช่ใช่เขาทำการยกเลิกพิธีกรรมนี้ออกไปนะครับแล้วเปลี่ยนแปลงโดยการปั้นปูนขึ้นมาเป็นปูนลักษณะเป็นปูนทหารอาอย่างนี้เลยค้นพบอยู่ในสุสานขนาดใหญ่ของจินซีฮ่องเต้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นกลับกลายเป็นว่าคนที่ปั้นเนี่ย โดนเผาทั้งเป็นปิดปากเพื่อไม่ให้รู้ว่าสุสานอยู่ตรงไหนและมีการปั้นอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้อย่างที่เรารู้กันนะถ้าเกิดว่าสมมติว่าพอเราไปค้นพบอารยธรรมพวกนี้แล้วรูปปั้นมีมูลค่ามากนะ
โยคะปิดปาก คือเราสามารถเห็นภาพของหินที่เป็นรูปทหารแบบนี้ทางด้านหลังอะในภาพยนตร์หลายเรื่องนะ และประเทศไทยเนี่ยมีหินแบบนี้ที่เขาเป็นเหมือนจำลองของประเทศจีนอะอยู่ที่ศาลเจ้านาจาที่ชลบุรีอันนี้ลองไปดู
อืมอืม
อืม
ทีนี้ย้อนกลับมาอีกนิดนึงจริงๆนะเนี่ยการบูชายัญเนี่ยอย่างที่พี่บอกว่ามันอาจจะมีจริงหรืออาจจะไม่มีจริงก็ได้ทีเนี้ยมันอาจจะมาจากเป็นวรรณคดีของราชาธิราชเออ
อืม นี่นะคะวรรณคดีราชาธิราชหน้าปกจะเป็นแบบนี้
คือมันมีบทความบทความหนึ่งอะแต่นี้จำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นบทความที่อ่านยากมากเขาจะบอกโดยรวมๆว่าเมื่อครั้นถึงฤกษ์งามยามดีเออขออนุญาตอ่านแล้วกัน
ดี อืม
<laughs> ครั้นวันฤกษ์พร้อมกันคอยหาฤกษ์แล้วนิมิตกึ่งฤกษ์เวลากลางวันพอหญิงครันคนหนึ่งเดินมาริมหลุมคนทั้งปวงพร้อมกันได้ฤกษ์แล้วก็ผลักหญิงนั้นลงในหลุม จึงยกเสาปราสาทนั้นลงหลุมคนที่ได้ฟังเนี่ยฟังแล้วเล่าต่อกันมาเรื่อยๆไงมันอาจจะมีโครงสร้างโครงสร้างหนึ่งที่เขาเล่าออกมาเป็นความจริงแล้วพอมันเล่าปากต่อปากเนี่ยทำให้ข้อมูลอะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป
ผิดเพี้ยนไป
อ่าผิดเพี้ยนไปมันทำให้เอ่อการสร้างเสาหลักเมืองมีความเชื่อว่ามันอาจจะทำอย่างนี้จริงๆก็ได้ในวรรณคดีของราชาธิราชจริงๆแล้วอย่างที่บอกเรื่องเล่าอ่ะมันมันคือเรื่องเล่าไงมันเป็นตำนานมันเป็นพงศาวดารจริงๆแล้วเนี่ยอินจันมั่นคงมันก็อาจจะไม่มีก็ได้จำได้ไหมที่พี่พูดถึงเสาหลักเมืองของกรุงเทพในสมัยรัชกาลที่หนึ่งในวันที่หกเมษายนและหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการสถาปนากรุงเทพขึ้นมา
อืม
ในวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษาในบทความหรือในข้อมูลที่เรื่องเล่าต่อๆกันมานะเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่มีนะไม่มีการใช้มนุษย์เป็นการบูชายัญลงในหลุมในเสาหลักเมืองเนี่ยแต่เขาใช้วิธีการให้คนสี่คนมาถือดินดินเนี่ยปั้นเป็นกลมๆแล้วเป็นตัวแทนของธาตุทั้งสี่
อืมอืมอืม อืม
จากนั้นเนี่ยน่าจะเป็นโหราจารย์ก็จะบอกว่าถึงฤกษ์งามยามดีแล้วเนี่ย
อืม
ก็ให้คนทั้งสี่คนเนี่ยโยนหินเนี่ยเท่าลูกมะตูมเนี่ยเข้าไปในหลุม
เป็นตัวแทน
ใช่จากนั้นเนี่ยเขาก็เอาแผ่นยันจารึกลงไปในหลุมแล้วก็ทำการตอกเสาลงไป อ่าเป็นอันเสร็จพิธีทีเนี้ยจะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยการบูชายัญอะเราบูชาไปเพื่ออะไร
คือต้องถามอย่างนี้ว่าเราบูชายัญเพื่ออะไรทำไมเราต้องเอาชีวิตของคนเป็นๆอะไปแลกกับสิ่งที่เราเรียกว่านามธรรม
อืมมันเกิดจากความกลัวของมนุษย์มนุษย์อะมันมีความกลัวหลายอย่างกลัวในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยมนุษย์ก็เลยมีความเชื่อว่ามันต้องมีอะไรไปแลกแลกอะไรกับบางอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการฉะนั้นแล้วเนี่ยการบูชายัญน่ะเขาก็เลยเอาชีวิตไปแลกบางอย่างอย่างเช่นถ้าปีนี้แบบฝนไม่ตกตามฤดูกาลเลยเนี่ยเขาก็เชื่อว่าการบูชายัญคนเป็นๆเนี่ยเพื่อเพื่อบูชาให้กับเทพเจ้าเทพเจ้าก็จะบันดาลฝนตกบันดาลฤดูกาลที่ตรงตามต้องการอะไรอย่างเงี้ยมาแทนฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่มันสอดคล้องกันที่ว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วเราแลกชีวิตด้วยการบูชายัญชีวิตเป็นๆเลยดีกว่าไหม
ถ้าคนที่เขาไม่เชื่อเลยในเรื่องของบูชายัญเนี่ยเขาจะคิดว่าคือคุณกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดแล้วพอผลที่มันเกิดตามมาปรากฏว่าฝนมันฝนฟ้าตกตามฤดูกาลทุกอย่างมันอุดมสมบูรณ์คุณก็จะบอกว่ามันเป็นเพราะว่าคุณสังเวยผี
อืม
อะไรแบบนี้การบูชายัญมันมีมาตั้งแต่อารยธรรมโบราณทางฝั่งโลกตะวันตกในยุคเหล็ก
อ่า มันก็พูดยากว่ายุคไหนมาก่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุคเหล็กนั้นน่าจะเป็นยุคที่เขาใช้พวก
ตีดาบอะไรอย่างงี้ป่ะเป็นไปได้ยุคที่มี
อ่าเป็นเป็นพวกเป็นวัตถุดิบที่เป็นเหล็กคือมันจะมีเหล็กทั้งเหล็กแล้วก็พวกอะไรก็ตามที่มีส่วนผสมของเหล็กสำริดทองแดงอะไรอย่างเงี้ยนิยมใช้กับพวกนี้มากๆจนทำให้เขานิยามว่ายุคนั้นนะเป็นยุคเหล็ก
อืม เขาบอกว่าในสมัยก่อนนะก็คือมีการพบศพคนโบราณเนี่ยคือเนี่ยแหละทอนลูนแมนทอนลูนแมนเนี่ยเป็นชายวัยกลางคนนะคะในยุคเหล็กเนี่ยแหละของประเทศเดนมาร์กเขามีชื่อเสียงเพราะว่าสภาพเขาอะสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะก็คือหลังจากที่มีการผ่าชันสูตรอวัยวะหลังจากเสียชีวิตไปแล้วนะคะก็มีการพบว่าเศษอาหารในลำไส้เนี้ยนอกจากพืชมีวัสดุด้วยนะวัสดุที่เป็นสิ่งที่กินไม่ได้
อืม อืม
ปะปนอยู่ในร่างกายจำนวนมากซึ่งคนยุคเหล็กเนี่ยเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ในร่างกายอ่ะมันเป็นสิ่งที่เป็นมงคล
อืม
แล้วก็เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกง่ายๆนะคือการกินเข้าไปไม่ได้กินเพื่อที่จะให้ร่างกายอยู่ได้กินเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เพื่อที่จะได้ดูแลสถานที่
ถ้าพูดถึงสภาพมัมมี่เนี่ยในอียิปต์ก็มีใช่ไหม
อืม แล้วพูดถึงอียิปต์เนี่ยในประวัติศาสตร์ยุคแรกๆของอียิปต์ก็มีการสังเวยมนุษย์นะโดยหลุมฝังศพของฟาโรห์
เอออืม
ยุคแรกเนี่ยจะพบเครื่องบูชาของมนุษย์ที่อาบิดอส
อาบิดอส
อ่านี่นี่นี่
นี่คืออาบิดอสนะครับอืม
อาบิดอสเนี่ยนะคะเคยเป็นเมืองหลวงของอียิปต์แล้วก็เป็นศูนย์กลางลัทธิของเทพโอซิริสด้วยการปฏิบัติเนี้ยเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดานะในสมัยก่อนแต่มันก็ค่อยๆเลือนหายไปหมดไปในยุคพีระมิดแห่งกีซ่าชาวอียิปต์โบราณในยุคของการสร้างพีระมิดคนอียิปต์สมัยโบราณเนี่ยเขาจะมีการตัดสินใจที่จะสมัครเข้าไปเป็นเครื่องสังเวยเองเลยเขามีความเชื่อที่ว่าใครที่ได้เข้าไปเป็นเครื่องสังเวยเครื่องบูชายัญเนี่ยเขาจะได้ไปรับใช้กษัตริย์ของพวกเขาในโลกหลังความตาย
อ๋อ โอ้โ
อืม แล้วก็หลักฐานความสมัครใจอันนี้ค่ะสะท้อนมาในรูปแบบของโครงกระดูกที่ถูกค้นพบภายหลังซึ่งภาพของโครงกระดูกอันนั้นอ่ะมันไม่มีหลักฐานของการถูกทารุณกรรมหรือถูกบังคับขืนใจหรือไม่มีบาดแผลใดๆเลย
อ๋อแสดงว่าเขาสมัครใจเหรอ
สมัครใจที่จะไปเป็นเครื่องบูชายัญแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ผู้ใหญ่นะคนที่จะสมัครใจอ่ะมีเด็กด้วยมันก็เป็นเรื่องที่แปลก
อืม
อืมแต่ว่านะคะอย่างอารยธรรมแอสแท็กเนี่ยก็ยังมีเรื่องราวของนักโทษที่น่าสนใจก็คือเขาจะทำการขุนนักโทษขุนไปเรื่อยๆขุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะอ้วนพออ้วนได้ที่แล้วเนี่ยวิธีการของเขาโหดร้ายมากเขาจะทำการควักหัวใจ ออกมาบูชาเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์
โอ้
ตอนยังไม่ตายด้วยนะ
ยังไม่ตายด้วย
ใช่แล้วก็ปล่อยศพเนี่ยให้กลิ้งลงมาจากบันไดโดยที่แขนขาของศพอะค่ะเขาจะมอบให้กับคนที่จับนักโทษคนนี้ได้เอาไปทำเป็นอาหารส่วนศีรษะหรือหัวเนี่ยจะเอาไปตั้งโชว์ในสถานที่ทางความเชื่อของเขาท่อนบนจะนำไปโชว์ในสถานที่ทางความเชื่อส่วนท่อนล่างของร่างกายเนี่ยจะนำไปเป็นอาหารสัตว์เขาว่ากันว่าเขาเชื่อว่าถ้าวันไหนหรือช่วงไหนที่เขาไม่มีการสังเวยเด็กให้กับเทพเจ้าตามความเชื่อของเขาแล้วเนี่ย
อืม อืม
ฝนจะไม่ตกตามฤดูกาลพืชผักที่ปลูกไว้จะไม่เติบโตอะไรแบบนี้มันเป็นในรูปแบบของธรรมชาติและเหตุการณ์ธรรมชาติพวกนี้ก็เลยถูกอธิบายด้วยคำว่าพลังของพระเจ้าซึ่งมาพร้อมกับพิธีกรรมนะคะที่ทำให้พระเจ้าพึงพอใจและเมื่อชีวิตเนี่ยคือสิ่งที่มีค่าที่สูงสุดการเกิดเป็นมนุษย์คือสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้ว และเขาคิดว่าสิ่งที่มีค่าสูงสุดคือชีวิตของเราเนี่ยถ้านำไปบูชายัญแล้วเขาเชื่อว่าพระเจ้าจะพึงพอใจเพราะเราได้มอบสิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับพระเจ้านั่นเอง
ไม่แค่นั้นพี่เคยได้ยินว่าในเปรูก็มีเหมือนกันมีการค้นพบนะครับในซากอารยธรรมเนี่ยมีศพเด็ก
อืม
ทั้งหมดสองร้อยกว่าศพซึ่งมันเป็นพิธีกรรมการบูชายัญเด็กเหมือนกันอืม
อยากรู้ว่าการบูชายัญเขาใช้เด็กขนาดไหน
ตั้งแต่เจ็ดถึงสิบสี่ปีเพราะเขาเชื่อว่าเด็กเนี่ยเป็นวิญญาณบริสุทธิ์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตวิญญาณหรือแม้แต่บางทีเขาจะเอาเลือดจากเด็กเนี่ยนะค่อยๆ
อืม
หยดไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนเด็กเสียชีวิตเพราะเขาเชื่อว่าเด็กมีจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ทุกๆอย่างอ่ะบริสุทธิ์ผุดผ่องหมด
ต้องบอกก่อนว่าการสังเวยชีวิตมนุษย์มันแทบจะหมดไปด้วยข้อกฎหมายแล้วนะแล้วก็ศีลธรรมประเพณีแต่ว่าอันเนี้ยอาจจะยกตัวอย่างที่ว่ามันมีบางประเทศที่เขามีกฎหมายหรือว่ามีวิธีการธุรกิจแปลกๆอย่างเช่นยูกันดาเขามีธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่ทำเงินมหาศาลมากเลยเรียกว่าธุรกิจบูชายัญเพราะว่าอย่างที่บอกไงเขากลัวในสิ่งที่เขาไม่รู้
อืม อืมอืมใช่
และเขาก็เลยทำธุรกิจนี้ขึ้นมาเพราะเขากลัวว่าไอเนี้ยอย่างที่บอกก็คือฝนไม่ตกพืชผลไม่เจริญเติบโตมันคือเกิดจากความกลัวในสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้และที่เขาเกิดการบูชายัญเด็กเพราะว่าเขาอยากจะร่ำรวยอยากจะมีอำนาจเพราะความเหลื่อมล้ำทางสังคมการบูชายัญเนี่ยก็เลยกลายเป็นเครื่องมือในการหาเงินแล้วซึ่งเด็กเนี่ยจะถูกใช้เป็นเครื่องมือของการบูชายัญในสองแบบแบบที่หนึ่งก็คือจะมีการลักพาตัวเห็นเด็กเล่นๆอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ลักพาตัวขึ้นเลยแล้วก็ฆาตกรรม แยกเด็กออกเป็นชิ้นส่วน แล้วก็นำไปให้หมอผีทำพิธีกรรมในการบูชายัญต่อไป
อืม
กับอีกประเภทหนึ่งประเภทนี้น่ากลัวกว่า
อะไรอ่ะ
เพราะว่าอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทที่พ่อแม่เป็นคนทำเอง
คือสมัครใจให้ลูก
ใช่ คือพ่อแม่เนี่ยโหดร้ายมากแต่วิธีมันก็จะไม่ได้โหดร้ายแบบนี้นะ ก็จะไม่ได้มีการแยกฆ่าชิ้นส่วน แต่ว่าวิธีการของพ่อแม่หรือคนในครอบครัวเนี่ยนะ เขาจะค่อยๆเจาะเอาเลือดของเด็กออก ทุกๆวัน
อืม
ทุกๆวันจนเด็กอะเสียชีวิตไปเอง เพราะเขามีความเชื่อกันว่าเลือดของมนุษย์อะมันสูงส่งที่สุด แล้วก็การันตีผลลัพธ์ของความร่ำรวย อย่างที่บอกไงว่าประเทศเขาว่ามันเป็นประเทศที่ยากจนเขาก็เลยอยากจะมีอยากจะร่ำรวยเพราะความเหลื่อมล้ำทางสังคมของเขา
อืม
เขาก็เลยเชื่อว่าการบูชายัญแบบนี้จะทำให้เขาร่ำรวยและมีอำนาจมากขึ้น ก็เลยเกิดการที่ว่าถ้าเกิดบ้านไหนไม่มีเด็กบ้านเขามีอำนาจไงมีเงินเขาก็เลยอาจจะมีการว่าจ้างให้คนไปลักพาตัว
อืม
แล้วก็ส่งให้หมอผีไปทำพิธีการแบบนี้ให้
โอ้โหชีวิตคนแลกเป็นเงินน่าตกใจนะที่ธุรกิจแบบนี้มันยังมีในปัจจุบันนะเนาะ
อืม
น่ากลัวตรงนี้แหละตรงที่ว่า
มันอยู่ที่จิตใจของคนมากกว่า
ใช่น่ากลัวตรงที่ว่าคือคนเราเนี่ยมองไม่เห็นความสำคัญของชีวิตเนาะ
อืม ถ้าเกิดมีคนพูดเรื่องบูชายัญขึ้นมาเนี่ย มันจะมีข่าวข่าวหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ
อ๋อโอเคมันเป็นข่าวฆาตกรรม
ก็คือ การบูชายัญเพื่อที่จะเอาลูกเนี่ย
พระอินทร์
ถวายให้กับพระอินทร์
อ่าที่ประเทศไทยคือมันจะมีข่าวเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนาะสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยที่ทางการแพทย์เนี่ยเอ่อวินิจฉัยแล้วว่าน่าจะเป็นโรคจิตโรคประสาททำการฆาตกรรมลูกสาวตัวเองโดยเอาลูกสาวตัวเองอ่ะมาผ่าแล้วก็เราเอาไส้ออกมาปรากฏว่าเขาเอาศพของลูกสาวเนี่ยมาบูชาพระอินทร์
อืม อืม
พระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์เพราะเขาเชื่อว่าหลังจากที่ฆ่าลูกสาวเขาเนี่ยเขาจะสามารถส่งวิญญาณน่ะไปรับใช้พระอินทร์ได้แล้วมันน่ากลัวตรงที่ว่าเขาไม่ได้ทำคนเดียวมีผู้กระทำฆาตกรรมเนี่ยทั้งหมดสี่คนด้วยกัน
ซึ่งก็คือน้องสาวพี่สาวประมาณนั้นเป็นคนในครอบครัวเออ
อ่าเป็นบรรดาญาติของชายคนในครอบครัวอย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายหมอก็วินิจฉัยแล้วว่าทั้งสี่คนมีอาการทางจิตนะคะ
ใช
อันนี้คือสุดท้ายคดีมันจบไปแล้ว
่ จบไปแล้ว
อืม อันนี้หนูขออ้างอิงตามพระคัมภีร์นะ สมัยก่อนจะมีผู้ชายคนหนึ่งชื่ออับราฮัม อับราฮัมเนี่ยมีภรรยาชื่อซาร่า เขามีลูกชายชื่ออิสอัค แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับว่าอับราฮัมเนี่ยชวนอิสอัคขึ้นไปบนภูเขา บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปบูชายัญเครื่องสังเวยกันอะไรประมาณนี้ และอิสอัคก็ถามพ่อว่าแล้วไหนลูกแกะที่เราจะทำการสังเวยล่ะ อับราฮัมก็บอกว่าเดี๋ยวพระเจ้าจะเตรียมไว้ให้ พอขึ้นไปเสร็จเขาก็มีการทำแท่นบูชาด้วยการเอาฟืนเอาอะไรเงี้ยมาสุมๆกันใหญ่ๆ ทำเป็นแท่นเตรียมที่จะเผาถวายเป็นเครื่องสังเวยให้กับพระเจ้าเนี่ยนะ พอเขาเตรียมแท่นเสร็จเขาก็จับอิสอัคมัดแล้วก็เอาไปนอนบนแท่นบูชายัญ พอถึงเวลานั้นเนี่ยอับราฮัมกำลังจะทำพิธีบูชายัญลูกชายเขาละ คือเขามีความเชื่อในพระเจ้าทั้งคู่
อืม
ไม่มีการสงสัยหรือคำถามอะไรใดๆทั้งสิ้น พอพระเจ้าเห็นว่าอับราฮัมเนี่ยเชื่อในสิ่งที่พระองค์ทรงให้ทำอะไรก็ทำ ก็เลยส่งเทวดาลงมาองค์หนึ่งแล้วบอกว่าให้หยุดการทำอันนี้เสีย พระเจ้ารู้แล้วว่าท่านอะเชื่อฟังและรักพระองค์ แล้วก็เลยมอบให้มีลูกแกะตัวหนึ่งอะไปติดอยู่ข้างๆตรงแท่นบูชายัญนั่นแหละ แล้วก็บอกว่าให้ใช้ลูกแกะตัวนี้เป็นเครื่องบูชายัญแทน อันนี้คืออยู่ในพระคัมภีร์
โอ้
ค่ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าตั้งแต่นี้ไปตั้งแต่วันนี้เนี่ยเราจะมีในช่วง multi guest ซึ่งให้คนนะคะเล่าเรื่องลี้ลับสยองขวัญเข้าลงในช่อง TikTok ของตัวเอง
TikTok อืม
แล้วก็ใส่แฮชแท็กว่าห้องผีเฮี้ยนแล้วเดี๋ยวทางทีมงานของเราเนี่ยจะเข้าไปคัดเลือกแล้วก็เชิญมาเป็น multi guest ของเรา วันนี้เรามีแขกของเรามาหนึ่งท่านนะคะ วันนี้ที่ทางลูกนัดเตรียมไว้ให้
ครับผม
จะเป็นใครเดี๋ยวลองดูลูกนัดส่งมานะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
โอเคงั้นมาเริ่มกันเลยครับ
ผมอ่ะอ่าเคยไปอ่านเป็นเว็บ Reddit มันเกี่ยวกับพิธีบูชายัญเหมือนกันแต่ว่าเป็นแถบสแกนดิเนเวียก็คือไวกิ้งรู้จักไวกิ้งไหมครับ
เป็นชนเผ่า
เออที่เป็นนักรบเถื่อนๆอ่ะแล้วก็ล่องเรือไปตีเมืองนั้นเมืองนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาจะบูชาพวกเทพ โอดินเขาจะมีความเชื่อว่าให้ฆ่าสิ่งมีชีวิตเพื่อสังเวยเทพเจ้าแล้วก็จะได้พรกลับมามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งมาจากอเมริกาไปที่นอร์เวย์ย้ายไปทั้งครอบครัวเลยมีพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวไปที่หมู่บ้านเนี้ยหมู่บ้านเนี้ยแปลกทุกคนเนี่ยร่ำรวยหมดเลยแต่ทุกคนไม่ทำงานเลยเขาก็สงสัยเอ๊ะทำไมทำไมคนพวกนี้ไม่ไม่ทำงานแล้วเขาเอาเงินจากไหนกันอะไรเงี้ยอ๋ออาจจะเป็นแบบพวกนักธุรกิจใช้เงินของของตระกูลหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยเห็นมีใครทำงานเลยแต่ที่แปลกก็คือเวลาครอบครัวเนี้ยเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยสมาชิกในหมู่บ้านจะมาต้อนรับอย่างดีเลยเอานู่นเอานี่มาให้แล้วทุกคนอ่ะจะต้องอุ้มสัตว์เลี้ยงของตัวเองคนนั้นก็มีแมวคนนี้ก็มีหมาทุกคนดูดีหมดเลยทีนี้ครอบครัวเนี้ยนะมันมีพ่อแม่ลูกใช่ไหมแม่เนี่ยก็จะไปสมาคมแม่บ้านก็สิบอะแม่บ้านเมาส์คนนู้นคนนี้กันอะไรเงี้ยครับเขาก็พบว่าคู่เพื่อนอยู่คู่หนึ่งเขาไปมุงดูอะไรอยู่ในป่าไม่รู้เขาก็เลยไปแอบดูเฮ้ยทำอะไรกันอะทีนี้ก็ไปเจอว่าสองคนเนี้ยคนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะว่าผมสมมุติว่าเขาชื่อไก่กับไข่แล้วกันคุณไก่คุณไข่เนี่ยกำลังเอาสุนัขเนี่ยนะครับวางอยู่บนแท่นแล้วก็ตีสุนัขปั้ง ตายตายเสร็จแล้วก็พอเขาหันมาดูเห็นผู้หญิงคนเนี้ยเขาตกใจเฮ้ยคุณมาดูอะไรเนี่ยนี่เป็นธุระส่วนตัวไปไปไปออกไปออกไปผู้หญิงคนนี้ก็งงว่าเฮ้ยที่นี่ก็ดูเป็นคนมีฐานะมีตระกูลร่ำรวยนะทำไมถึงโหดร้ายจังถึงเอาสัตว์อะไรมาฆ่าเนี่ยคุณต้องแจ้งตำรวจไหมแต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรนะครับวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็เห็นผู้หญิงที่เอาสุนัขคนนั้นตัวนั้นไปฆ่าเนี่ยก็ถือลูกหมาใหม่มาอีกนะในใจก็คิดว่าเออดีเนาะหมาโตแล้วฆ่าเพื่อที่จะได้เลี้ยงลูกหมาใหม่แต่แปลกว่าผู้หญิงคนที่ฆ่าหมาเนี่ยมีสีหน้าแช่มชื่นเลยเหมือนทำอะไรสำเร็จบางอย่างหลังจากนั้นไม่นานเขาได้ข่าวว่าผู้หญิงคนที่ฆ่าสุนัขคนนั้นนะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยก็แปลกเออเฮ้ยก็นิสัยไม่ดีนะทำไมแบบดวงดีจังอะไรเงี้ยแล้วก็มารู้ทีหลังว่าคนในหมู่บ้านเนี้ยไม่ทำงานแต่อยู่ได้ด้วยการแทงลอตเตอรี่แล้วถูกที่แปลกก็คือทุกๆคนเนี่ยจะชอบ เอาสัตว์เลี้ยงของตัวเองเนี่ยไปฆ่าตรงแท่นหินแท่นนั้นตัวแม่ของครอบครัวเนี้ยก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยไอ้แท่นหินแท่นนั้นทำไมทุกคนถึงต้องเอาสัตว์อะไปฆ่าทำไมถึงต้องเอาสัตว์ไปฆ่าที่นั่นแล้วก็เห็นว่าคนที่เอาสัตว์ไปฆ่านั้นจะดวงดีหลังจากนั้นไม่นานต้องถูกลอตเตอรี่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นและอยากลองนะครับเขาก็เลยไปเอากับดักหนูเนี่ยดักหนูที่บ้านแล้วก็เอาหนูเนี่ยไปฆ่าตรงแท่นบูชาแท่นนั้นอ่ะเขามารู้ทีหลังว่าไอ้แท่นบูชาเนี้ยคือเป็นแท่นที่อยู่ดั้งเดิมมาตั้งแต่ยุคไวกิ้งยุคแรกๆเลยเป็นแท่นที่เอาพวกคนสัตว์มาทำพิธีบูชายัญตรงแท่นนี้แล้วก็ลองซื้อลอตเตอรี่ดูปรากฏว่าถูกแต่ถูกแค่สองเหรียญสองเหรียญว่าแบบหกสิบบาทอะไรเงี้ยครับเขาก็งงว่าเฮ้ยมันถูกจริงทำไมมันมันถูกน้อยแล้วเลยรู้เลยว่าอ๋อทุกคนเนี่ยไม่ทำงานแต่จะฆ่าสัตว์แล้วก็รอให้ถูกลอตเตอรี่ทีนี้เขาก็เลยไปบอกผู้หญิงคนนั้นอ่ะที่เอาหมาตัวเองไปฆ่าเนี่ยเขาบอกเออฉันรู้แล้วล่ะพวกคุณอ่ะมีความลับกันใช่ไหมที่เอาสัตว์เนี่ยมาฆ่าตรงเนี้ยบอกใช่คุณเพิ่งรู้เหรอไอ้แล้วฉันลองแล้วเอาหนูมาฆ่าแล้วทำไมมันไม่ดวงดีเหมือนพวกคุณล่ะแล้วคุณหนูมันผูกพันกับคุณไหมล่ะหนูมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลยคุณฆ่าไปคุณไม่ได้เสียใจอะไรนี่เห็นไหมว่าทุกๆคนเนี่ยเอาสัตว์เลี้ยงมาฆ่าเพราะทุกๆคนน่ะเลี้ยงแล้วก็ผูกพันกับสัตว์เลี้ยงมันเหมือนเอาสิ่งที่ตัวเองรักและหวงแหนเนี่ยเอามาสังเวยให้กับเทพเจ้าแปลว่าฉันน่ะรักสิ่งนี้มากนะฉันกอดแมวกอดหมารักมากเลยแต่ต้องยอมจากมันไปเพื่อแลกกับว่าเอ้ยฉันบูชาเทพแบบนี้เลยแล้วเทพก็ประทานความโชคดีมาให้ทุกๆคนเลยในหมู่บ้านนี้ไม่ต้องทำงานเลี้ยงสัตว์แล้วก็เอาสัตว์มาฆ่า
ครับ
เท่านั้นแหละแม่เขาก็ตะลึงพึงเพลิดแล้วก็อยากลองอยากลองมากมันเหมือนแบบอะไรเข้าสิงไม่รู้อะลูกสาวเนี่ยมีแมวอยู่ตัวหนึ่งเป็นแมวที่ลูกสาวเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กตกดึกแม่ก็ขโมยแมวเสร็จแล้วก็ฆ่าแต่กลับกลายเป็นว่าไม่ถูกลอตเตอรี่เขาก็เอ้ยทำไมถึง ไม่นั่นล่ะก็เลยไปปรึกษาไก่อีกทีนึงกันบอกว่าก็คุณไม่ได้เลี้ยงแมวมานี่ถ้าลูกสาวคุณฆ่าแมวตัวนั้นอาจจะได้โชคใหญ่ก็ได้นะเท่านั้นแหละมันเหมือนอะไรเข้าสิงไม่รู้จะต้องหาอะไรบางอย่างที่ตัวฉันเองน่ะรักเพื่อหาเงินสักก้อนหนึ่งมาปลดหนี้ของตัวเองให้ได้ก็เลยชวนสามีบอกเอ้ยเนี่ยไปดูที่ชายป่าสิฉันไปเจออะไรบางอย่างเดี๋ยวไปเดินไปดูด้วยกันแม่เนี่ยก็หลอกพ่อไปลูกหลับแล้วก็หลอกพ่อไปไปปุ๊บเสร็จพอไปถึงอ้าวคุณมาดูแท่นหินแท่นอะไรเนี่ยแม่ก็เอาจอบตีหัวพ่อนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบ้านนี้ก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เสร็จปุ๊บเรื่องมันก็ดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆว่าสุดท้ายเนี่ยลูกสาวเนี่ยมารู้ว่าแม่เนี่ยมีความลับเรื่องนี้แล้วก็มาสืบว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่ฆ่าพ่อตัวเองเพื่อทำให้ที่บ้านเนี่ยได้โชคจากการสังเวยสิ่งที่ตัวเองรักอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยครอบครัวนี้ก็ย้ายออกไปจากหมู่บ้านนี้นะครับก็คือแบบอยู่ดีก็หายไปเลยอ่ะทั้งตัวแม่ทั้งตัวลูกก็หายไปเลยหลังจากนั้นมาเนี่ยคนเขียนก็เฉลยว่าสุดท้ายเนี่ยลูกสาวเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจมากเลยเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โตเลยแล้วก็เรียกทนายมาเพื่อทำเรื่องบริหารบริษัทกิจการอะไรอย่างเงี้ยครับไอ้ทนายคนนั้นก็เห็นหน้าเด็กคนนี้ก็บอกโอ้คุณที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังเล็กเลยนะโอ้เก่งมากเลยทำยังไงมีเคล็ดลับอะไรถึงประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ผู้หญิงคนนี้ก็หันไป ที่ชั้นหนังสือของตัวเองครับก็มีรูปของแม่ตัวเองแม่ตัวเองที่ตายไปแล้วก็บอกว่าแม่ฉันน่ะให้มา เรื่องนี้ก็จบที่ว่าแม่ฉันให้มาแปลว่าอะไรผู้หญิงคนนี้รู้ว่าแม่น่ะฆ่าพ่อตัวเองด้วยความที่แบบแค้นด้วยกึ่งแบบจะโดนไอ้แท่นหินนี้เข้าสิงหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยลูกก็เลยลวงแม่น่ะไปฆ่าที่นี่แล้วก็ขนาดภรรยาเอาสามีไปฆ่าได้รางวัลประมาณนึงอ่ะนี่ลูกลวงแม่ไปฆ่าเนี่ยมันก็เลยเป็นโชคก้อนใหญ่อันนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นนิยายงานเขียนใน
อืม
Reddit ที่มันเล่าๆต่อกันมานะครับอืมอันนี้ก็จะเป็นมุมบูชายัญของฝั่งไวกิ้งหรือฝั่งยุโรป
ก็เรียกว่าเป็นการบูชายัญที่น่าสนใจแล้วก็ยังพบเจอได้จริงขอให้เป็นเรื่องเล่าดีกว่านะ
นะ
แบบนี้นะไม่ควรจะมีใครที่มีค่ามากกว่าคนในครอบครัวที่รักเราอะเงินมันหาเมื่อไหร่ก็ได้คือมันอาจจะไม่ได้มากมายเท่ากับที่เราจะไปแลกมาได้อะแต่อย่างน้อยเราก็ยังหาเงินได้นี่หว่าขอบคุณพี่ชายมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่พี่พอกันเลยขออภัยด้วยนะพี่ชายนะวันนี้ว่าเราสองคนลาไปก่อนรวมถึงพี่ๆทุกคนเลยงานของเรานะคะ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม